วันนี้มาฟังมุมมองของหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ TikTok ที่เผย สาม หมวดคอนเทนต์ที่ทำแล้วจะรุ่งมากใน TikTok กันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผม Jow Chayapat วันนี้คุณอยู่ในช่องพ่อมดคอนเทนต์ วันนี้ครับจากการที่ผมได้อ่านนะครับบทความของ Marketing Oops ซึ่งนายปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดของ TikTok ประเทศไทยเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์นะ ที่เป็นคอนเทนต์แบบไหนที่มันจะรุ่งใน TikTok ผมว่าเป็นมุมมองหรือว่าไอเดียที่ดีเลยนะ เพราะฝ่ายการตลาดออกมาพูดเอง ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นแนวทางให้สำหรับใครที่เริ่มต้นทำคอนเทนต์ได้ดีมากเลยละครับ ทั้งหมดนะครับมีอยู่หลักคือ สอง อี หนึ่ง เอ็น สอง อี หนึ่ง เอ็น นี้คืออะไร สอง อี นี้คือ Entertainment Entertainment คือคอนเทนต์ที่ให้ความบันเทิง และ E ตัวที่สองคือ Education Education คือคอนเทนต์ที่ให้การศึกษา และ N ตัวสุดท้ายครับคือ News คือคอนเทนต์ข่าวสาร เดี๋ยวเราจะไปดูกันทีละตัวเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกครับ Entertainment ก็แน่นอนละครับ คือคอนเทนต์ที่ให้ความบันเทิง คอนเทนต์ที่ให้ความบันเทิงครับ มีข้อมูลที่ถูก support ออกมาว่าครับ เป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะแค่ในแพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ ยังเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆอีกด้วย อีกทั้งเช่น พวก Facebook YouTube Twitter หรืออะไรต่างๆนะครับ Instagram ก็ได้คอนเทนต์พวกนี้ครับจะเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดครับ คอนเทนต์ที่ให้ความบันเทิงให้ความสุขคนนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ยังครองใจนะครับ คนในประเทศไทยได้มากที่สุดเช่นเคย โดยคอนเทนต์ตัวนี้ครับจะเน้นหนักไปที่ความสนุกและก็ความบันเทิง เราจะเน้นหนักไปในการนำเสนอสิ่งที่มันแปลกใหม่ ยิ่งถ้าคุณนำเสนอสิ่งที่มันแปลกใหม่แล้วก็มีความสนุกแล้วก็ความบันเทิงได้เนี่ย เนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์นั้นของคุณเนี่ยมันจะยิ่งมันจะยิ่งเข้าถึงผู้คนได้ง่าย ผู้คนจะให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณนำเสนอค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงของ TikTok นะ เป็นหัวใจเลยก็คือการใช้ดนตรีหรือว่าใช้เพลงที่มันกำลังอยู่ในกระแส หรือว่าเป็นเพลงที่สร้างความสนุกสร้างจังหวะอะไรบางอย่าง หรือเป็นเพลงที่มันติดหูครับ มันจะช่วยทำให้คลิปนั้นของเราอ่ะเกิดความที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับการเข้าถึงที่มากขึ้นนะครับ อันนี้คือ E ตัวที่หนึ่งนะ Entertainment และ E ตัวที่สองครับ E ตัวที่สองก็คือ education education คือคอนเทนต์ที่ให้การศึกษา มันหมายความว่าอะไร หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดว่า เอ้ย TikTok จะต้องเต้น ต้องให้ความบันเทิงเท่านั้น แต่นั่นมันเป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อนครับ ช่วงหลังมาที่ TikTok ได้รับความนิยมมากขึ้น มีอัตราการดาวน์โหลดและการใช้ที่มากขึ้นครับ TikTok ไม่ได้อยากผลักดันตัวเองให้ไปได้แบบมีแค่เนื้อหาคอนเทนต์เต้นอย่างเดียวครับ เพราะมันไม่เพียงพอ มันไม่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายหรือว่าผู้คนทั้งหมด ดังนั้นครับ TikTok จึงผลักดันนะครับ คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ ซึ่งช่วงประมาณ สองสามเดือนที่ผ่านมานะ TikTok ได้เปิดตัวแคมเปญที่มีชื่อว่า TikTok Uni ซึ่งย่อมาจาก TikTok University นั่นเองเหมือนแบบ TikTok ที่เป็นมหาลัยคุณสามารถมาเก็บเกี่ยวความรู้ได้ ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะ คือในตัวแคมเปญนี้ TikTok จะผลักดันครีเอเตอร์หรือว่านักสร้างคอนเทนต์ที่สร้างคอนเทนต์เกี่ยวข้องกับสายความรู้เลย ไม่ว่าคุณจะสอนอะไรก็ตามครับ คุณเข้ามาใน TikTok ตัวนี้แล้วใช้แคมเปญตัวนี้ คุณก็จะเนื้อหาของคุณอ่ะจะถูกผลักดันให้คนที่สนใจเรื่องนั้นอ่ะเห็นมากขึ้น ซึ่งมันก็ถูกถูกพิสูจน์แล้วจากยอดวิวนะครับ รวมสูงสุดได้ สี่จุดหนึ่ง พันล้านวิว ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนะ เป็นเป็นสถิติที่สูงมากนะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ support ว่าเฮ้ยจริงๆ TikTok ไม่จำเป็นต้องหยุดอยู่แค่ E ตัวแรกคือ Entertainment เท่านั้นนะครับ ยังสามารถเคลื่อนมาที่ Education Content เพื่อให้การศึกษาได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ที่คุณสามารถทำลงใน TikTok เนี่ย มันก็จะเพิ่มขอบเขตขอบข่ายของคุณไปได้อีก ดังนั้นน่าจะหักล้างความเชื่อของทุกๆคนที่อาจจะเชื่อว่าเฮ้ย TikTok เราจะต้องทำแค่เต้นหรือว่าทำแค่ความบันเทิงเท่านั้น จริงๆก็ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดวิวเนี้ยก็เป็นตัวพิสูจน์ให้ทุกๆคนได้เห็นเลยนะว่า สี่จุดหนึ่ง พันล้านวิวเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับคอนเทนต์ด้านการศึกษาเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถทำคอนเทนต์แนวนี้ลง TikTok ได้เลยครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับเป็น N นะ N นั่นก็คือ News คือคอนเทนต์ที่ให้ข่าวสารครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่กำลังมาแรงมากนะบนแพลตฟอร์ม TikTok นี้ คือข่าวสารคือ TikTok ได้สร้างแฮชแท็กหนึ่งขึ้นมาเพื่อโปรโมทข่าวสารต่างๆนะครับ นั่นก็คือแฮชแท็กข่าว TikTok นั่นเอง ในแฮชแท็กนี้ครับก็จะมีข่าวมากมายทั้งจากช่องดังๆก็มีนะ อาทิเช่นช่องวันอะไรอย่างเงี้ยแบบจัดซัดทุกความจริงข่าวช่องวันเนี่ยเห็นไหมครับในในภาพที่ผมเอามาแปะให้ดูว่าเนี่ยเอ้ยขนาดช่องใหญ่ๆเขายังลงมาเล่นในนี้เลย แต่ถ้าคุณทำแบบช่องพวกให้ข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยแบบอาจจะเป็นข้อมูลข่าวสารเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆที่แบบคุณอยากจะนำเสนออ่ะคุณก็สามารถใช้ตัวแฮชแท็กเนี้ยหรือว่าใช้ตัวคอนเทนต์เนี้ยในการสร้างตัวตนของคุณใน TikTok ในด้านเกี่ยวข้องกับการนำเสนอข่าวสารได้นะครับ ซึ่งล่าสุดนะมียอดวิวสูงถึง แปดร้อยเก้าสิบหก ล้านวิวแล้วนะถือว่าเพิ่งเปิดตัวมาแต่ว่ามาแรงมากจริงๆนะครับ ทีนี้ครับมีทริคอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณอยากจะสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับข่าวสารลงใน TikTok นะครับ การที่คุณจะนำเสนอวิดีโอของคุณนะครับลงไปใน TikTok เนาะมันจะต้องก็อย่างที่บอกไปว่า TikTok มันมันกำหนดระยะเวลานะครับในการลงคลิปประมาณแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนื้อหาข่าวที่คุณจะนำเสนอออกไปมันจะต้องเป็นรูปแบบที่สั้นกระชับและเข้าใจง่ายครับทำให้คนเสพข่าวแบบเข้าใจข่าวได้ง่ายถ้าคนเสพข่าวแล้วต้องการรู้ข่าวมากขึ้นก็คุณอาจจะพาเข้าไปยังช่องทางอื่นของคุณอาจจะเป็นแฟนเพจหรือว่าเป็นช่อง YouTube ของคุณก็ได้ครับโอเคไหมอันนี้ TikTok เป็น เป็นเสมือนสิ่งหนึ่งและกันที่ทำให้คุณสามารถเข้าถึงคนได้เพิ่มมากขึ้นนะ เพราะ TikTok ตอนนี้ยังเป็นแพลตฟอร์มที่ เรียกว่ายังไม่ค่อยปิดการมองเห็นแล้วกัน คือคุณทำคอนเทนต์อะไรไป มันก็สามารถกระจายให้คนที่สนใจคอนเทนต์นั้นเห็นได้มากขึ้นนะครับ อันนี้แหละครับคือทั้ง สาม อย่างนะครับ สาม คอนเทนต์ที่เรียกว่าฝ่ายการตลาดของ TikTok ออกมาบอกเองเลยว่าตอนนี้คือ สาม คอนเทนต์นี้ work มากใน TikTok ครับ อันแรกคือ Entertainment คอนเทนต์เกี่ยวกับความบันเทิง อันที่สองคือ คอนเทนต์ Education คอนเทนต์เกี่ยวกับการศึกษา และสุดท้ายคือ คอนเทนต์ News คอนเทนต์เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ นั่นเองครับ และนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ หวังว่าแนวทางนี้หรือว่าไอเดียนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนที่อยากจะลองมาทำคอนเทนต์ลงใน TikTok นะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณสามารถพบเจอกับคลิปความรู้แบบนี้ใหม่ๆ ได้นะครับ ทุกๆวันนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ คุณจะที่ดูที่ช่องทางแฟนเพจหรือว่าช่อง YouTube พ่อมดคอนเทนต์ก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลย แล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ